การแสวงธรรมเพื่อเตือนสติตน เส้นทางกลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง การแสวงหาธรรมะไม่ใช่เรื่องของผู้สูงวัย ไม่ใช่เรื่องของผู้ประสบปัญหาเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนที่ต้องการเห็นความจริงของชีวิต เพื่อเดินต่อไปอย่างไม่หลงทาง เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนหิ้ง แต่เป็นแสงสว่างที่ช่วยให้เรามองเห็นใจตนเองชัดขึ้นในทุกขณะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตนาโจทยัตตานัง พึงเตือนตนด้วยตนเอง อันเป็นหัวใจของการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจ เพราะไม่มีใครเตือนเราได้ดีเท่าตัวเราเอง และไม่มีใครอยู่กับเราได้นานเท่าจิตของเรา ธรรมะ ความจริงที่ปรากฏในทุกลมหายใจ ธรรมะไม่จำกัดอยู่เฉพาะบทสวดหรือคัมภีร์ แต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นของอารมณ์ ความคิด หรือเหตุการณ์รอบตัว พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้ เตือนใจเราได้ทันทีว่า วันนี้สุข พรุ่งนี้อาจทุกข์ วันนี้ผิดหวัง พรุ่งนี้อาจดีขึ้น วันนี้พบเจอคนที่ถูกใจ พรุ่งนี้อาจต้องจากลา เมื่อเห็นความไม่เที่ยง ใจจะค่อยๆยอมรับ และหยุดยึดมั่นในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ การแสวงธรรมคือการตั้งหลักใจท่ามกลางความผันผวนของโลก ชีวิตเหมือนเดินท่ามกลางกระแสลมแรง หากไม่มีหลักยึด เราอาจล้มลงง่ายดาย ธรรมะจึงเปรียบเหมือนเสาเข็มของจิตใจ ที่ช่วยให้ยืนมั่นคงบนพื้นชีวิตที่ไม่แน่นอน พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า โยโถธัมโมอนุสรติ โสธัมโมรักขติ ผู้ระลึกถึงธรรม ธรรมย่อมรักษา เมื่อจิตระลึกถึงธรรมแม้เพียงเล็กน้อย เช่น เตือนใจให้มีสติ เตือนใจให้ไม่โกรธ เตือนใจให้มองทุกอย่างตามเหตุปัจจัย ธรรมะก็จะเป็นเหมือนโล่ที่ป้องกันไม่ให้ใจเจ็บเกินจำเป็น สติ คติธรรมแห่งการรู้ตัว สติเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมทั้งหมด เพราะเป็นดั่งแสงไฟที่ทำให้มองเห็นกิเลสก่อนจะเผลอตามมันไป พระพุทธองค์ตรัสว่า สติมะโตสุขขังโหติ ผู้มีสติแล้วย่อมมีความสุข สติไม่ใช่ของไกลตัว ไม่ต้องบวช ไม่ต้องเข้าป่า เราสร้างได้ในชีวิตประจำวันง่ายๆ เช่น รู้ตัวเวลาหายใจเข้าออก รู้ตัวเวลาคิดโกรธ รู้ตัวเวลาทุกข์เกิดขึ้นในใจ เพียงรู้ตัวให้ทัน ใจก็เริ่มสงบได้โดยไม่ต้องบังคับอะไร ปล่อยวาง คติธรรมแห่งความเบาสบาย หลายคนเข้าใจคำว่าปล่อยวางผิด คิดว่าเป็นการยอมแพ้หรือปัดปัญหา แต่แท้จริงแล้วการปล่อยวางคือการวางสิ่งที่ควรปล่อย และทำสิ่งที่ควรทำด้วยใจเป็นกลาง พระพุทธองค์สอนว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี และความสงบจะเกิดขึ้นไม่ได้หากใจหนักด้วยความยึดมั่น ปล่อยวางจึงเป็นการเลือกความสงบให้กับใจตนเอง เพราะความจริงคือ ปัญหาบางอย่างไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการเวลา คนบางคนไม่ได้ต้องการการแก้ไข แต่ต้องการให้เราเข้าใจ สถานการณ์บางอย่างไม่ได้ต้องการความเอาชนะ แต่ต้องการความอ่อนโยน เมื่อใจเบา ความคิดก็ชัด และชีวิตก็ง่ายขึ้นอย่างไม่ต้องพยายามมาก ทุกข์ คติธรรมจากครูผู้ยิ่งใหญ่ ทุกข์เป็นสัจธรรมข้อแรกที่พระพุทธองค์ทรงแสดง เพราะพระองค์รู้ว่า ความจริงข้อนี้ไม่มีผู้ใดหลีกหนีได้ แม้แต่ผู้มีอำนาจหรือทรัพย์สมบัติมากมาย แต่พระองค์ไม่ได้หยุดเพียงสอนว่าชีวิตเป็นทุกข์ ยังสอนด้วยว่า ทุกขังอริยสักกัง ปริญเยยัง ทุกข์ควรแก่การกำหนดรู้ เราจึงไม่ต้องหนีทุกข์ แต่ควรเรียนรู้มัน ทุกข์ทำให้เห็นใจตนเองชัดขึ้น ทุกข์ทำให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ ทุกข์ทำให้เราถ่อมตนและมีเมตตาต่อคนอื่นมากขึ้น ทุกข์จึงไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นครูที่คอยเตือนให้เราไม่หลงลืมธรรมะ เมตตา คติธรรมที่เยียวยาทั้งตนและผู้อื่น เมตตาไม่ใช่เพียงการยิ้มให้ผู้อื่น แต่คือความปรารถนาดีที่ออกจากใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตากัมมัง ปุญญสัพอุตตมัง เมตตาคือกรรมอันเป็นกุศลอย่างยอดเยี่ยม เมตตาไม่เพียงทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ยังทำให้ใจเราเบาสบาย เพราะความโกรธเป็นเหมือนไฟ ความอิจฉาเป็นเหมือนยาพิษที่เราดื่มเอง ความเกลียดเป็นเสมือนของหนักที่เราหิ้วเอง แต่เมตตาคือการวางของหนักเหล่านั้นลง ให้ใจหายใจได้อีกครั้ง การแสวงธรรมคือการเดินทางภายในที่ไม่มีวันสิ้นสุด ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่บรรลุได้ในวันเดียว แต่คือการก้าวทีละก้าวด้วยความเข้าใจและสติ พระพุทธองค์ตรัสว่า อัปปมาโทอมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นหนทางไม่ตาย วันหนึ่งเราใส่ใจธรรมะเพียงเล็กน้อย วันหนึ่งมีสติเพียงไม่กี่ครั้งก็เพียงพอให้จิตค่อยๆสูงขึ้น เพราะทุกความดีแม้เล็กน้อย ก็มีพลังเปลี่ยนใจให้เติบโตได้เสมอ บทสรุป ความสงบไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจที่ตื่นรู้ การแสวงธรรมเพื่อเตือนสติตนเอง คือการกลับมาดูแลใจด้วยความจริง ความเมตตา และความเข้าใจ ไม่ได้ต้องการพิธีกรรม ไม่ได้ต้องการคำสอนที่ยาก หากต้องการเพียง ใจที่พร้อมจะเรียนรู้ ในวันที่ใจล้าให้ทบทวนคติธรรมนี้ไว้เสมอว่า สติเป็นแสงสว่าง ธรรมะเป็นที่พึ่ง เมตตาเป็นพลัง และการรู้ทันใจตนเองคือทางแห่งความสงบ หากดำเนินตามนี้ วันหนึ่งเราจะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในทุกลมหายใจที่เราตื่นรู้ด้วยใจที่อ่อนโยน